สวัสดีตอนแลงครับ ปล่อยพารวยคันอยู่โดนแล้วครับ เมื่อกี้มาใส่แล้วมาลือถือเท่ามาฝนตกครับ เป็นชั่วโมง สิ่งตกเบิดไปเฮ็ดขึ้นมาใหม่เบิดครับ ในกลางขึ้นใหม่ ที่แรกพารวยใส่อยู่หม้องต้นนี่ครับ บ่มีนกมาครับ เป็นนกขันอยู่ทางพุ่น ว่านี่จั่งใดบุครับ ขันจากนี่แหละครับข้ามทางไปหาหม้องพารวยใส่พารวยบัดยับใส่ พอใส่นี่แล้วครับฝนตกมาก็เลย เก็บเอาแต่นกซิ่งบ่ได้กู้ มานี่ฝนเซาแล้วก็เลยลองเบิ่งครับ งานสิคืนมาบ่ เพราะว่าพารวยไปใส่หั้นหลักแรกครับ แต่ช่วงสี่โมง สี่โมงแลง เอาลุ้นเบิ่งครับ บ่คือดอกครับฝนตกนกจักสิย่างบ่ย่าง แต่ก็ต้องขอลองเบิ่งก่อนครับ โอเคครับจั่งมาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ ปักล่ะครับอยู่ฝั่งพู้นครับ หรือว่าอยู่เทิงต้นไม้ครับ โอ้เทิงต้นไม้พู้นครับ คักขนาดเลย อืม แล้วก็ลงครับ คิดว่า อืมโอเคครับ ลุ้นไปนำกันครับ เงียบไปแล้วครับ เงียบมากเลยเงียบค่ำ ค่ำแล้วครับ หกโมงสี่สิบแล้วครับ ก็เถียงเด้อครับว่าหั้นก็ได้ บัดนี้บัดเงียบ หึ ยุงก็หลายครับ ฝนตก สู้อยู่ครับนกตัวนี้ มันนำพารวยไปเนาะ หาเทื่อมันกลับมา เป็นตากลับมาอยู่ครับ เงียบไปละ ขันโดนเติบ โอ้ย ค่ำลงค่ำลงละ โอเคครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับ ไปครับ ไปลุ้นไปยามเบิ่งครับ ค่ำแล้วครับ ตาเปล่านี่มืดแล้ว แต่ในโทรศัพท์บ่มืดครับ ไปทางใดบุ เงียบมิดจิลีอยู่ ยามเบิ่งซื่อๆล่ะครับ หาเทื่อมันมา ติด มันติดมันบ่มีเสียงดิ้นเด้อครับ ดินมันเปียก ฐานบ่ดิ้นแรงอีหลี นั่น แม่นบ่วะ อุ้ยอีหลีครับนั่น ว่าแล้ว มันติดแตะโดนแล้วครับ เห็นบ่มันบ่มีเสียงดินครับ โอ้ย จะเก็บแล้วเด้อเนี่ย ถ่ายคลิปรุ่นเบิ่งซื่อๆครับ อืม ก็ตัวน้อยเด้อ ติดมาอีหลีครับโอ้ยตัวน้อยๆนึงล่ะ ว่ามันเงียบไปดน สะพายไงดีครับ เดือยตุ้มๆนกน่าจะมีอายุอยู่ดอกครับ ขาแห้งๆ มาแล้วต้องมาครับ มาอีหลี มาแบบ บ่ขันมาเลย บ่ได้ยินฮอด เสียงถือกเสียงหยัง ไล่ดีครับ เดี๋ยวไปปล่อยหม้องใหม่ครับ ไปปล่อยหลังคอกรถนะครับ หมู่หลายอยู่ <laughs> ขันสวดๆอยู่หลังคอกรถ โอ้โห หมานเสยครับ <laughs> ตัวน้อยๆนึงครับตรงนี้ กำปั้นเนี่ยแหละ ดีครับลักษณะดีอยู่ โอเคอยู่ โอ้ ขานเก็บสิ่งถนอมมืดแล้วครับ ตาเป้านี่แทบบ่เห็นเลยครับบ่เห็นตาข่ายเลยเอาลงเอา โทรศัพท์บัดเห็น ชัดเจนดีพร้อม เอาลง นี่ พระเอกใหญ่เฮา นี่นี่นี่ เดี๋ยวไปปล่อยอยู่สวนครับ ไปปล่อย หลังอัน หลังคอกรถครับว่ามันสวน หลายโตอยู่ครับทั้งนกเก่าทั้งนกใหม่ โขบโขบอยู่ บ่กินครับบ่กิน บ่แม่นแนวแซ่บกระดอดครับ ต่อเล่นต่อฟังต่อม่วนซื่อๆครับ โอ้ ผมก็ว่ามันเบิดโอกาสสิได้แล้ว แต่ก็ยังมาติดอยู่ น่าจะข้ามทางมาหมดแล้วครับ ถนน ลูกรัง อยู่ต้นยูคานะครับ พุ่นขึ้นเบิ่งมันมาจากพุ่นครับ พุ่นเป็นแสงทางพุ่นครับ บ่รู้มาจั่งใดครับทะลุมาจั่งใด มาคันอีกเทื่ออยู่ท้ายป่านี่ครับข้างทาง แล้วก็ขึ้นไปคันต้นไม้ พอผมใส่ซิ่งอยู่พุ่นผมได้ยินมันอยู่ครับ ก็ต้องได้เก็บซิ่งมา มาใส่นี่แหละครับ ใส่นี่แล้วแล้วกับ ฝน มืดอื้อคือมา เอาแต่นกแล้วครับบาดนี้ สตาร์ทรถนอนอยู่ ในรถครับฝนตกเป็นชั่วโมงมัน โอเคครับเดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงแล้วก็เอาไปปล่อยอยู่ คอกรถเลยครับปล่อยมื้อนี้เลยล่ะ ขอบคุณที่รับชมครับ นี่ ขอบคุณทุกท่านทุกท่านที่รับชมครับขอบคุณครับ ผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากติดตามด้วยครับ คลิปนี้ก็ขอ กราบสวัสดีครับ เฉลยมาอย่างเงียบครับ ฝนตกกับแบบนี้แหละครับไม่ได้ยินเสียงดิน ไม่ได้ยินเสียงปีก หมานคือเก่าครับ โอเคครับสวัสดีครับ